สวัสดีค่ะ วันนี้เบลล่านะคะจะมา แนะนำวิธีเพาะ เม็ดทุเรียนป่านะคะ ทางร้านนะคะใช้ถุงขนาด2.5 คูณ 8นะคะ ใช้ ดิน1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วนนะคะ กรอกใส่ถุง แล้วก็ ปักเมล็ดลงไปนะคะ เมล็ดทุเรียนป่ามันจะมีด้านรากและก็ด้านหัวนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น ด้านลำต้นของเขานะคะ แล้วก็ ด้านรากนะคะ มันก็จะป่านมนๆหน่อยๆนะคะ หลังจากที่ ใส่ลงถุงเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาขุยมะพร้าวกลบไป นิดนึงนะคะ เพื่อรักษาความชื้น อันนี้ลงไปประมาณ1อาทิตย์นะคะ เม็ดนี้เขาก็จะเริ่มแตกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลำต้นนะคะ เมื่อหมวกของเมล็ดหลุดนะคะลำต้นเขาก็จะ เริ่มที่แบบว่า แทงยอดขึ้นมานะคะ ต้องรอให้หมวกเขาหลุดนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าใช้ขุยมะพร้าวนะคะ มันจะรักษาความชื้นให้เมล็ดนะคะ เมล็ดจะมีความชื้นอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็เปลือกเขาก็เริ่มกระเทาะออกแบบนี้นะคะ จุดสังเกตก็คือให้สังเกตตรงเปลือกนะคะ กระเทาะออกแบบนี้นะคะ ก็ไม่กี่วัน หมวกตรงนี้ก็จะหลุดนะคะ แล้วก็จะได้ ต้นเหมือนแบบนี้นะคะ ใช้เวลาปกติแล้วก็ประมาณ 5-6 เดือนนะคะ แต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะมีความชื้นดีอยู่ เม็ดจะเริ่มปรินะคะ เม็ดจะเริ่มปริหมดเลย ตอนนี้นะคะที่แปลงได้ลงไว้ประมาณ เกือบ10,000 ถุงนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอ ประมาณอีก 2 เดือนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่ เล่นเม็ดทุเรียนป่านะคะ เพื่อที่จะเอาไปเสียบยอด โอเคค่ะ อีก2 เดือนเรามาเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย